สวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับมาให้ดูนะครับพอดีว่าเพิ่งได้ของมานะครับจะเป็น เลทนะครับเลทไตรมาสของหลวงพ่อพัฒน์นะครับอันนี้จะเป็นชุดกรรมการนะครับวันนั้นเปิดชุดที่เป็นชุดลุ้นเนื้อให้ดูไปแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาให้ดูชุดกรรมการด้วยนะครับ กล่องสวยงามมากนะครับดูนะครับอันนี้เป็นกล่องนอกนะนี่นะครับ ก็ในตัวของเลทไตรมาสปีหกสามหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ เพิ่งจะออกนะครับพอดีว่าผมเพิ่งได้ชุดกรรมการมาก็เลยจะมาให้เพื่อนๆชมนะครับว่า ชุดกรรมการเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็ชุดกรรมการเขาจะการันตีนะครับเป็นเนื้อปากก้านะครับ เนื้อปากก้าเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับอันนี้ผมผมผมแอบแกะไปแล้วนะครับ ให้ดูกล่องอันแรกนะครับนี่นะ จะเป็นอัปปาก้านะครับหน้าธงชาตินะครับหน้ากากทองนะครับทองทิพย์นะครับอันนี้นะ สวยงามนะครับอันนี้นะ ให้ดูก่อนนะครับ อัปปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะครับงานก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับอันนี้นะ เป็นลายธงชาติ จะการันตีลายธงชาติสองเส้นนะครับลายธงชาติจะเป็นเนื้อทองทิพย์กับ เนื้ออัปปาก้าแล้วก็จะเป็น ลงยาน้ำเงินหน้า ลงยาน้ำเงินเป็น เนื้อทองทิพย์อีกเส้นหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้หนึ่งเส้นนะครับได้เส้นนี้ด้วย แล้วก็จะเป็นเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูใหม่ด้วยนะครับหนึ่งกล่องอันนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นเนื้อเนื้อนี้นี่นะครับ นี่ อันนี้หน้ากากเงินนะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์ หน้ากากเงินนี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นชุดนี้นะครับ เป็นเส้นนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับ คือหนึ่งกล่องได้สามเส้นเลยนะครับ ผมให้ดูนี่นะ อ่าอันนี้คือชุดกรรมการที่เราได้มานะครับ ก็จะเป็นราคาจองอีกราคาหนึ่งนะครับสำหรับชุดกรรมการนะครับ นี่นะ สวยงามนะครับนี่นะโดยเฉพาะเนื้ออัลปาก้านะนี่นะครับ สวยมากนะครับ หน้ากากทองด้วย โค้ดตัวนี้นะครับ โค้ดของเลทรุ่นนี้จะเป็นโค้ดเลเซอร์ ผมให้ดูนะครับ นี่นะครับ ไม่โฟกัส นี่นะครับเป็นโค้ดเลเซอร์ตัวนี้ ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับนี่นะ ราคาก็ยังเบาๆนะครับ มีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันต้นๆนะครับไม่ได้แพงมากมายนะครับนี่นะ ทีนี้จะให้ดูนะครับว่าเขามาเป็นยังไงนี่นะ กล่องอย่างนี้นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ข้างในนะครับ ข้างในจะเป็นเขาเรียกว่า ซีลมาด้วยนะครับมีซีลนะนี่นะฮะ ผมไปแกะให้ดูสักกล่องแล้วกันนะครับ ในชุดกรรมการ เขาการันตีคือได้สามเนื้อนี้แน่นอนแต่เขาไปลุ้นเลขเอาว่าเราจะได้เลขอะไรนะครับนี่นะ อ่าแรกเป็นอัลปาก้านะครับนี่นะครับ แล้วเราก็ไปลุ้นเลขเอานะครับ ก็สวยงามนะครับ ดูทองส่องดูหน้าหลวงพ่อดูบ้างนะครับ ส่องดูใบหน้าหลวงพ่อบ้างนะครับนี่นะ สวยนะครับนี่ดูไก่นะ พร้อมสายเส้นละ พันกว่าบาทนะครับอัปปาก้า หน้าทองคำนะครับไม่ใช่นะครับเป็นหน้าทองทิพย์ ลายธงชาติ อ่ะทีนี้ดูอีกเส้นนะครับ นี่เป็นทองทิพย์ลายธงชาตินะครับนี่นะ ใครจะสนใจเอาเป็นกล่องก็ได้นะครับผมก็มีให้เช่านะครับเผื่อใครสนใจนะครับ หน้ากากเงินนะครับอันนี้นะ ขนาดสองบาทก็กำลังดีนะครับไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป เขาจะเขียนว่าเป็นรุ่นที่ระลึกหกสามนะครับ นี่ มาอีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่แกะอยู่ตรงไหนเนี่ย นี่นี่นะครับ แล้วก็เส้นสุดท้ายนะครับเส้นสุดท้ายจะเป็นเนื้อ ทองทิพย์นะครับทองทิพย์ยาน้ำเงินนะครับ ลงยาสามสีด้วยนะ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับบางคนชอบเป็นลายธงชาติบางคนชอบลายธรรมดาก็มีนะครับก็เดี๋ยว ลองเทียบกันดูนะว่าแบบไหนมันสวยนะครับนี่นะ ผมเอารายการธรรมดาขึ้นมาให้ดูด้วยนะครับมีลงยาชมพูยาน้ำเงิน หน้ากากทอง นี่นะครับ เพื่อนๆดูกันว่า แบบไหนชอบนะครับ นี่นะครับ เอาที่ผมแกะมาขึ้นมาให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ นี่นะครับ พอดีข้อมือนะครับนี่นะ สายก็กำลังดีไม่ไม่ยาวไม่สั้นเกินไปนะครับนี่นะ ก็ใครที่จะสนใจเช่าบูชานะครับผมก็พอมีแบ่งให้นะครับก็สามารถติดต่อได้ทางไลน์ได้เลยนะครับเดี๋ยว ก็คลิปนี้ก็มาให้ดูนะครับชุดกรรมการแล้วก็ความสวยงามนะครับของเลท รุ่นไตรมาสหกสามนะครับของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ ไปก่อนครับสวัสดีครับ